สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องฟ้านะคะ วันนี้น้องฟ้าก็มากับสูตรหวยลาวพัฒนาค่ะ สูตรวันนี้ก็เป็นสูตรเอาหลักแสนบวกหลักสิบนะคะ ก็คือดูหลักแสน แล้วก็หลักสิบค่ะ บวกกันนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ห้านะคะ เดือนเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะคะ ก็สูตรนี้นะคะเข้าดีมาทั้งเดือนเลยค่ะ มาดูว่าวันนี้นะคะจะเข้าหรือเปล่านะคะ สูตรนะคะก็หลักแสนคือศูนย์ค่ะ บวกเจ็ดนะคะ หลักสิบ บวกกันแล้วก็ได้เจ็ดค่ะ จะเป็นเด่นเจ็ดแล้วก็แปดนะคะ เด่นอีกหนึ่งตัวเราก็บวกมาอีกหนึ่งแต้มค่ะ แต่ถ้าเป็นเลขศูนย์นะคะในหลักแสนนะคะ จากบวกตรงนี้จะกลายเป็นลบนะคะ เฉพาะเลขศูนย์หลักแสนนะคะหนึ่งนะคะ บวกเก้าเป็นสิบก็ใช้ศูนย์ เด่นศูนย์หนึ่งค่ะ หนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่ง เด่นหนึ่งสอง ศูนย์บวกแปดได้แปดค่ะ แปดนะคะ จากบวกเป็นลบ แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดค่ะ สองบวกสองเป็นสี่ค่ะ สี่ห้า หกบวกสี่เป็นสิบค่ะ ใช้ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์บวกหกได้หกค่ะ ก็จะเป็นหกกับห้านะคะ เก้าบวกห้าค่ะ เป็นสิบสี่ใช้สี่ สี่ห้าค่ะ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดค่ะ แปดเก้า หนึ่งบวกห้าค่ะ เป็นหก หกเจ็ดนะคะ นี่นะคะ ตัวเด่นเมื่อได้ครบแล้วก็ไปดูสูตรเจาะนะคะ เจาะก็เอาหลักพันนะคะ ลบหลักร้อย หลักพันคือแปดค่ะ หลักร้อยคือเจ็ด ลบกันเหลือหนึ่งนะคะ ก็นับขึ้นไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ก็นำตัวเด่นนะคะ ประกบตามนี้เลยค่ะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า นะคะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า สูตรนี้นะคะ กดสองตัวบนสองตัวล่างกดกลับด้วยนะคะ เพราะว่าเลขเข้าเลขกลับด้วยนะคะ วันที่แปดค่ะ ออก สามเจ็ดเก้าแปด ก็เป็นเจ็ดกับแปดนะคะ เข้าบนล่างเลย ส่วนเจาะก็จะเป็นนะคะ เจ็ดเจาะกับสามค่ะ เป็น สามเจ็ดเจ็ดสาม นะคะ เข้าบนล่างนะคะ สามเจ็ด แล้วก็เลขแปดนะคะ บนล่างค่ะ สามลบเจ็ดค่ะ เหลือสี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็ออก หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า ค่ะ ศูนย์กับหนึ่งนะคะ เข้าบนล่าง ส่วนเจาะนะคะ เป็นหนึ่งเจาะกับเจ็ดนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งเจ็ด แล้วก็เลขศูนย์เข้าค่ะ บนล่าง หนึ่งลบเจ็ดเหลือหกนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ งวดนี้ออก ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ เด่นหนึ่งนะคะ เจาะศูนย์ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง เลขล่างนะคะ ศูนย์ลบหนึ่งเหลือหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งวดนี้ออก หก แปด สอง แปด นะคะ แปด บนล่างนะคะ เจาะกับเลขสองค่ะ ก็จะเป็น สอง แปด แล้วก็เลขแปดนะคะ บนล่างนะคะ หกลบแปดเหลือสองนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก งวดนี้ออก ศูนย์ ห้า สี่ สาม นะคะ สี่กับห้า บนล่าง ส่วนเจาะเป็น สี่ เจาะกับสามค่ะ สี่ สาม กับเลขห้านะคะ บนล่าง ศูนย์ลบห้าเหลือห้าค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า งวดนี้ออก ศูนย์ แปด นะคะ เด่นศูนย์ เจาะแปดค่ะ ศูนย์ แปด เลขล่าง ศูนย์ลบแปดก็ได้แปดนะคะ งวดนี้ออก ห้า สอง นะคะ เด่นห้าค่ะ เจาะกับสองนะคะ ห้า สอง เข้าเลขบนนะคะ เก้าลบสองค่ะ เหลือเจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง งวดนี้ออกเบิ้ล สี่ สี่ หนึ่ง ห้า นะคะ ก็ตัวเด่นเข้าบนล่างนะคะ ตัวเจาะเจาะกับหนึ่งค่ะ เป็นเลขสี่เข้าแล้วก็หนึ่ง ห้า นะคะ บนล่างนะคะ สี่ลบสี่ค่ะ เหลือศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ งวดนี้ออก หก เก้า ห้า แปด แปด เก้า นะคะ เข้าบนล่าง แต่ว่าตัวเจาะไม่โดนนะคะ ก็จะเป็นเข้าแปดกับเก้าค่ะ บนล่าง หกลบเก้าค่ะ เหลือสามนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันที่ยี่สิบเก้าค่ะ ให้เด่นหกกับเจ็ด ตัวเจาะก็จะมี หก สาม หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ด นะคะ และ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด ค่ะ ก็จะมีเลขเบิ้ลนะคะ ใครไม่ชอบก็ตัดทิ้งได้ค่ะ ส่วนตัวซ้ำนะคะ ก็สามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะ เป็นเจาะกับตัวอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่พี่ๆชอบได้เลยค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับน้องฟ้านะคะ ก็สามารถทักเข้ามานะคะ ใต้คอมเมนต์ ทักเข้ามาแจ้งว่าขอเข้ากลุ่มน้องฟ้าได้เลยนะคะ กลุ่มของน้องฟ้าก็จะมีแนวทางต่างๆให้นะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ น้องฟ้าก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ